สวัสดีครับ วันนี้มาพรีวิวเกม ยู เอฟ่า Champions League นัดที่ หก นะครับ อาร์เซนอลจะไปเล่นที่เบลเยียมครับ บุกเยือนคลับ บรูชนะครับ และที่สำคัญเราก็จะมาอัปเดตเรื่องความพร้อมกันด้วยฮะตัวผู้เล่นแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อจะส่งต่อถึงเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ รวมถึงภาพรวมก่อนเกมทุกๆอย่างนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตไปด้วยกัน แต่ว่าวันนี้ขอแจ้งนิดนึงว่าคืนนี้เนี่ยจะไม่มีทั้งไลฟ์และก็คลิปหลังเกมนะครับ เพราะดีว่า ปกติผมจะแบกกล้องแบกไมค์แบกโน้ตบุ๊กไปด้วยได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้รถของผมเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากด้วยนะครับ มันเต็มละ เพราะว่าต้องขนของเดี๋ยวจะ ไปมอบให้น้องๆที่โรงเรียนวัดเขายี่สารในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะเดินทางไปพักที่อัมพวาและเพื่อที่พรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยก็จะไปเริ่มกิจกรรมนะครับ มอบของที่โรงเรียนวัดเขายี่สารนะครับ ทั้งอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การเรียนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยสนับสนุนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะขออนุญาตเว้นไลฟ์หลังเกม รวมถึงคลิปหลังเกมหนึ่งวันนะครับ แล้วเดี๋ยวสุดสัปดาห์กลับมาเหมือนเดิมกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนะแต่เรามีคลิปพรีวิวกัน แล้วเดี๋ยวก็อัปเดตผล ทางหน้าเพจแล้วก็จุดที่น่าสนใจกันเช่นเดิมเลยนะครับ ขออนุญาตแจ้งตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ อ่ะก่อนจะไปติดตามข่าวสารนะครับ ฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นดีๆจาก Westlake ยางผู้สนับสนุนสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลนะครับ Westlake ยางคู่ใจสไตล์ตัวเลือกแชมป์เปลี่ยนยางสี่เส้นรับบัตรน้ำมันมูลค่า ห้าร้อย บาทนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ ของรางวัลมีจำนวนจำกัดนะครับ ก็เพียงแค่เปลี่ยนยางให้ครบ สี่ เส้นนะครับ เฉพาะรุ่น Super S อี วี และ Super S แซด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Westlake เท่านั้นเลยนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยครับ การพรีวิวนะฮะ เริ่มต้นที่ผลงานกันก่อนนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีคือนัดล่าสุดอาร์เซนอลแพ้เป็นเกมที่สองของฤดูกาลนะครับ ก็คือแพ้แอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อสองจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้เกมเดียวก็คือเกมที่ไปแพ้ลิเวอร์พูลศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ ก็ทำให้อยู่สถิติไม่แพ้ใครไว้ที่ สิบแปด เกมติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับ ส่วนในศึก ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยอาร์เซนอลเก็บชัยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ชนะมา ห้า นัดติดต่อกัน เกมล่าสุดก็คือการเปิดบ้านชนะบาเยิร์นมิวนิก สาม ประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ ทำให้คืนนี้ถ้าอาร์เซนอลสามารถชนะได้เนี่ยโอกาสเข้ารอบในฐานะ อันดับ หนึ่ง ใน แปด เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสดใสแบบสุดๆเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องไปเพลย์ออฟนะครับแต่ข้อสำคัญเลยก็คือเรื่องการ rotation ที่เรากำลังจับตามองไปด้วยกันนะครับตอนนี้ก็นำไปจ่าฝูงในลีกเฟสอยู่นะสำหรับอาร์เซนอลนะครับในขณะที่คลับบรูชเนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด บนตารางคะแนนนะครับแข่งมา ห้า เกมชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกมนะครับเกมเดียวที่พวกเขาชนะก็คือการเปิดบ้านชนะโมนาโก สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยผลงานของพวกเขาในลีกก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ แพ้มา สอง นัดติดต่อกัน แพ้ Royal Antwerp ศูนย์ต่อหนึ่ง แล้วก็ไปแพ้แซงทุยดองนะครับ เกมล่าสุดในการไปเยือน สองต่อสาม ครับ ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือนะครับ นิกกี้ฮาเยนที่คุมมาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยโดนปลดนะครับ แล้วก็ไปแต่งตั้งอีวานเลโก้ครับ กุนซือชาวโครเอเชียนะครับ เข้ามาคุมทีมแทน เออเป็นอดีตกุนซือที่เคยคุมทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ เพราะว่าสถานการณ์ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยอย่างที่บอกไปก็อันดับ ยี่สิบเจ็ด ส่วนในลีกเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ สาม นะครับ ตามหลังอูนิโอนแซงชิลูสเนี่ยทีมจ่าฝูงอยู่ ห้า คะแนนหลังผ่าน สิบเจ็ด เกมนะครับ ก็เลยมองว่าเป็นผลงานที่ยังไม่น่าพึงพอใจเออจากที่ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจบอันดับ สอง ในลีกนะครับ ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือก่อนจะเจอกับเราเลยนะ เพิ่งจะเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ส่วนผลงานในนับเฉพาะ ยูเอฟ่า Champions League เนี่ยอย่างที่บอกไปคือชนะนัดเดียวเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องบอกว่า สี่ เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครก็แพ้ไปถึงสาม มีไปเยือนแพ้อตาลันต้า หนึ่งสอง ไปเยือนแพ้บาเยิร์น ศูนย์สี่ นะครับ เล่นในบ้านเนี่ยแต่เล่นในบ้านนี้ เสมอบาร์ซ่าได้นะครับ สามต่อสาม แล้วก็ไปเยือนแพ้สปอร์ติ้ง ศูนย์ต่อสาม นั่นหมายความว่าที่แพ้ในเกมเยือนหมดเลย ส่วนในบ้าน ยังไม่แพ้นะครับ คือเปิดบ้านชนะโมนาโก สี่หนึ่ง กับเสมอบาร์เซโลนา สาม ประตูต่อสาม เออ นะครับ ถือว่าฟอร์มในบ้านพวกเขาดีนะ เวลาที่เล่นในศึก ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ มาดูบทสัมภาษณ์ก่อนเกมครับ ก็มีหลายจุดที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราค่อยอัปเดตเรื่องความพร้อม ถัดจากประเด็นนี้นะครับ เขาก็บอกว่า โอ้โห สิ่งที่มันเห็นณเวลานี้เนี่ย ก็แน่นอนครับ หลังจาก จบเกมเนี่ย มันก็มีจุดที่ทีมต้องพยายามจะกลับมาให้ได้ หลัง หมายถึงว่าหลังเกมเจอกับแอสตันวิลล่านะครับ เพราะว่า มันเป็นทีมไม่ได้แพ้บ่อยนัก ทุกคนก็เลยรู้สึกแปลกนะครับ มันก็เลยเป็นช่วงเวลาการทบทวน มองย้อนกลับมาด้วยมุมมองที่กว้างขึ้นกับสิ่งที่ทีมทำครับ อืม เขาบอกว่าอย่างแรกพอเห็นปฏิกิริยาของนักเตะตอนที่นอนอยู่กับพื้นแล้วก็เจ็บปวดเนี่ย สิ่งที่รู้สึกเลยเขาบอกว่าคุณรู้ได้เลยว่านักเตะทุ่มเทขนาดไหนและต้องการมันแค่ไหน มันเป็นเรื่องยากแต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าทีมคือใครและต้องการจะไปให้ถึงอะไรอยู่ อืม สิ่งนี้ต้องช่วยทีมพัฒนาขึ้นเรียนรู้บทเรียนและเห็นคุณค่าของสิ่งที่กำลังทำครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองย้อนไปกับความยากลำบากทั้งหมดที่ทีมมี ตอนนี้ทีมอยู่ในแชมเปี้ยนส์ลีกและก็พรีเมียร์ลีก ซึ่งคือจุดที่ทีมต้องการจะอยู่ ถึงเวลาที่ต้องเรียนรู้ในทุกๆวัน และก็สร้างความแตกต่างให้ได้นะครับ อืม นั่นคือจุดสำคัญนะ ส่วนเรื่องการ rotation อาร์เตต้าแน่นอนครับว่าทีมต้องการความสดในแต่ละเกม และอาร์เตต้ามีบอกด้วยนะว่าเมริโน่ครึ่งแรกมีหมดครับ เออ มีหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่อง ความฟิตอาการบาดเจ็บ เขาบอกว่า แน่นอนว่ามันเป็นจุดที่ทีมต้องการมองหาเรื่องของการหมุนเวียนผู้เล่นเพื่อให้มันมีความสดพร้อมอยู่เสมอนะครับ ส่วนเรื่องของการเจอคลับบรูชแน่นอนก็โฟกัสชัดเจนนะสำหรับ อาร์เซนอลนะครับ ก็อะไรแล้วก็ยังมองว่าเป็นความท้าทายในการเล่นเกมเยือนแล้วก็ยังอยากได้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับ อืม ส่วนเรื่องความพร้อมเนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูฝั่งของอีวานเลโก้กันบ้างนะครับแหมเพิ่งจะเข้ามาคุมทีมเลยนะครับ เขาบอกว่านี่เป็นความท้าทายครั้งใหญ่เลยนะของทีม พอเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เอ่อแล้วก็เจอกับทีมใหญ่นะครับ คลับบรูชเนี่ยเป็นทีมที่พยายามจะ สร้างทีมที่เล่นฟุตบอลที่ดีที่สนุกนะครับอ่า แล้วก็พยายามอยู่ในระดับสูงให้ได้นะครับ แล้วก็ คลับบรูชเหมือนกับบ้านของเขานะแล้วก็ในฐานะที่เขามองคือตอนเป็นนักเตะเนี่ยก็เป็นสโมสรของเขาเบลเยียมนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องการจะให้นักเตะทุ่มเททุกอย่างในทุกเกมนะครับเริ่มต้นกับการเจอกับอาร์เซนอลนี้เลยนะ ก็พยายามปลุกใจนักเตะนะในการเข้ามาคุมทีมนะครับ ส่วนเรื่องความพร้อมของอาร์เซนอล เอาเดแคลนไรซ์ก่อนนะครับก็เมื่อวานจริงมีข่าวไม่ได้ซ้อมในสนามนะครับก็อยู่ในอาคารในร่มนะครับ อาร์เตต้าบอกไรซ์ป่วยนะครับก็จะไม่ได้เดินทางนะครับวิลเลียมซาลิบายังไม่พร้อมเลโดทอสซาก็ ยังไม่พร้อมนะครับเนื่องจากยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะถึงได้โดนถอดออกเกมล่าสุดนะก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับซาลิบาเดี๋ยวไปลุ้นสุดสัปดาห์เอานะครับ ส่วนแม็กซ์ดาวแมนเนี่ยก็ยังมีอาการบาดเจ็บนะครับมาจาก เกม ยู ยี่สิบเอ็ด นะเจ็บข้อเท้าครับก็เลยต้องมีกราเบรียลเชซุสเข้ามาแทนนะครับ ผมว่าไรซ์เนี่ยอาร์เตต้าน่าจะตั้งใจพักครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บก็สมควรอย่างยิ่ง <laughs> ไม่ต้องเดินทางไปให้แหม เอ่อให้เหนื่อยครับพักได้เกมนี้นะครับไม่เดินทาง ซาลิบายังไม่พร้อมทรอสซายังไม่พร้อมนะครับส่วนตัวเลือกอื่นๆครับก็ยังมีคนที่ ยังไม่พร้อมอยู่อย่างกราเบรียลมาร์กเยสและก็ไคฮาเวสนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็ยังลุ้นให้กลับมาภายในปีนี้อยู่นะเออขอให้กลับมาฟูๆนะครับส่วนกราเบรียลเชซุสที่ตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้ใส่ชื่อนะใน list A อาร์เซนอลก็ใส่มาแทนแม็กซ์ดาวแมนแหละคือดาวแมนเนี่ยอายุสิบห้าต้องใส่ใน list A เพราะว่ามันต้องครบสิบหกก่อนถึงจะใส่ใน list B ได้นะครับ ทีเนี้ย พอดาวแมนเจ็บ อาร์เตต้าก็เลยเปลี่ยนเลยเพราะมันเปลี่ยนได้ก่อนเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายได้ใช่ไหมครับเขาก็เอาเชซุสใส่แล้วมันมีผลทันทีเลยนะคือเกมนี้เชซุสจะสามารถเล่นกับทีมได้ครับอ้าวนะฮะ รอคอยกันมานานส่วนแม็กซ์ดาวแมนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะอายุครบสิบหกปีวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้อาร์เซนอลยืนยันว่าเดี๋ยวจะใส่ใน list B ซึ่งเป็นทีมนักเตะเยาวชนที่เราสามารถเลือกใช้งานได้เนี่ยในเดือนมกราคม ใส่ชื่อเดือนมกราคมต่อไปดังนั้นมันก็เลยเป็นข่าวดีเหมือนกันได้เห็นเชซุสที่กลับมามีชื่อนะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้กลับมามีลุ้นนะ ลงสนามกับทีมนะครับแล้วเขาบอกว่าเขา happy แน่นอนกับการได้มีเชซุสกลับมาในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่ง option ทั้งตำแหน่งกองหน้าและตำแหน่งตัวริมเส้นได้ในเกมนี้นั่นเองนะครับก็มีหลายเรื่องต้องอัปเดตเลยสำหรับอาร์เซนอลนะครับก็ผมดีใจที่ไรซ์ได้พักอะ <laughs> ส่วนฝั่งของ คลับบรูชนะครับก็แน่นอนว่ามีซิมงมิโยเล่นะครับที่ยังต้องเช็คเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับว่าจะกลับมาพร้อมหรือเปล่าเพราะเกมล่าสุดก็ยังไม่ได้เล่นนะครับมีโอกาสจะพลาดเหมือนกันถ้าผ่านความฟิตได้ก็ถือว่ามีมุมที่เอ่อเร็วกว่าที่ถูกคาดไว้พอสมควรนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ย มีแจ็คเกอร์สมีรีสมีโรเมโรมีออดอร์นะครับที่ยังมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บนะครับ ก็มีหลายตัวทีเดียวที่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บแต่นอกนั้นก็ยังพร้อมอยู่อย่างฮันฟานาเกนที่เป็นตัวทีมชาติเบลเยียมกองกลางตัวรุกคนสำคัญกัปตันทีมเนี่ยก็ยังพร้อมอยู่นั่นเองนะครับอ๋ออาร์เซนอลอีกหนึ่งคนผมลืมบอกไปคริสเตียนมอสเกรานะก็ยังเจ็บยังพักอีกหลายสัปดาห์นะครับซึ่งอาร์เตต้ายอมรับว่าหนักกว่าที่คาดเอาไว้ในตอนแรกนะครับสำหรับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของเขานั่นเองนะครับ มาดูสถิติตัวจริงจาก WhoScored นะครับเดี๋ยวเรายึดจาก WhoScored เป็นหลักนะเออแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา จัดแต่งกันว่าเฮ้ยมันถูกมันต้องยังไงนะครับ อย่างแรกเนี่ยมอสเกราเนี่ยมันเจ็บอยู่นะครับ <laughs> ไรส์ไม่ได้เดินทางนะครับ WhoScored ไม่อัปเดตเดี๋ยวเราลองไล่ไล่เรียงจากเดี๋ยวผมว่า ประตูถ้าจะให้เกป้าอาริซาบาลาก้าลงแทนรายาเกมนี้ไม่มีปัญหาเลย แบ็กซ้ายผมเชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสของมาลุสเกลลี่เพื่อจะให้คาราฟิโอรี่พักบ้างนะครับ เซนเตอร์ก็ต้องเป็นอินกาปิเย่เนี่ยแหละครับจับคู่กับทิมเบอร์ แบ็กขวาเป็นไวท์ หรือเต็มที่คงสลับไว้กับทิมเบอร์ อ่าผมมองภาพนั้นนะในเรื่องตำแหน่งแต่ back four คงมีโอกาสจะเป็นชุดนั้นนะครับกลางผมว่าถึงเวลาของคริสเตียนนอร์การ์ดแล้ว เมริโน่ต้องรู้เรื่องความฟิตอ่าผมว่าถ้าฟิตไหวเมริโน่อาจจะลงไปเล่นได้ แล้วกลางรุกอาจจะเลือกสักคนหนึ่งโอเดกาหรือเอเซ่ ด้านบนก็อาจจะเป็นมาติเนลลี่โนนี่มาดูเอเก้ แล้วกองหน้าเนี่ยผมอยากเห็นเยอเคเรสลงไปเล่นนะครับก็จะได้หมุนเวียนตัวผู้เล่น ในแบบที่ ควรจะเป็น มองมุมนั้นนะผมว่าน่าจะมี rotation พอสมควรเพราะว่ายิ่งกับการที่โอ้โหเพิ่งจะแพ้วิลล่ามาเกมเจอวูฟแม้ว่าจะเป็นทีมบ๊วยเนี่ยอาร์เซนอลต้องเน้นครับเพื่อจะเก็บสามแต้มไม่ได้บวกกับต้องไม่ลืมซิตี้ไปเยือนคลับบรูชด้วยในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับแต่ละคนอยากเห็นจัดแบบไหนลองคอมเมนต์มาแล้วกัน ส่วนคลับบรูชเนี่ยประตูเป็น ฟาเดนเฮอร์วอลนะครับแบ็คขวาเป็นฮูโกซีเก้นะครับแบ็คซ้ายเป็นโจคินเซเซนเตอร์นะครับเป็นเจล ออโดเนส แล้วก็แบรนดอนเมเคเล่ตรงกลางเนี่ยเป็นราฟาเอลออนเยดิก้านะครับคนนี้โดนเหลืองนี่ติดแบนเกมหน้าด้วยนะครับแล้วก็อเล็กซานดราสแตนโควิชนะครับตัวรุกเนี่ยคาร์ลอสฟอร์บส์นะครับฮันส์ฟานาเกนเนี่ยกองกลางตัวรุกคนสำคัญแล้วก็คริสตอสโซลิสนะครับฟานาเกนโซลิสเป็นตัวเก่งเขาแล้วก็กองหน้าเป็น นิโคโร เทรโซดี ก็จับตากลางรุกกับปีกซ้ายนะครับที่เป็นสองตัวเก่งของพวกเขานะครับแล้วก็น่าจะจัดชุดใหญ่ครับเพราะว่าต้องการเรียกความมั่นใจ ตัวที่น่าสนใจก็แน่นอนครับฮันส์ฟานาเกนกองกลางตัวรุกนะครับดีกรีทีมชาติ เบลเยียม แล้วก็เป็นกลางรุกคนสำคัญนะครับ แม้ว่าปีนี้ฟอร์มอาจจะ drop drop ลงไปบ้าง แต่ว่าก็ยังสำคัญในบทบาทกองกลางตัวรุกนะครับ แล้วก็คริสตอสโซลิสปีกซ้ายของพวกเขาที่ในลีกเนี่ยห้าประตู ห้า แอสซิสต์ ก็มี สอง คนนี้ที่น่าจับตามองแล้วก็ต้องระวังสักหน่อยนะครับ แต่ว่า เขาได้บรรยากาศในบ้านกับการเปลี่ยนโค้ชแต่ว่าดูทรงดูตัวผู้เล่นเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลก็หมุนเวียนได้ครับ เพราะเกมนี้เอาจริงเสมอก็ยังไม่ได้ถึงขั้นเสียหาย เพราะว่ายังเหลือโปรแกรมอีกพอสมควรที่เราจะมันยังเหลืออีกสองเกมหลังจากเนี้ย แล้วโปรแกรมเราไม่ได้ถึงขั้นหนัก มีอินเตอร์ก็จริงแต่ว่าเหลือไครัตอัลมาตี้นะสุดท้ายอีกแบบนั้นนะครับ ส่วนอาร์เซนอลอยากเห็นคริสเตียนนอร์การ์ดครับอาจจะได้เขาเล่นเต็มๆเกมไม่ได้รู้ไปเลยว่าเขาได้ระดับไหน เกมคลับบรูชกับเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นตัวตั้งบอลเป็นตัวขึ้นเกมว่าปรับตัวได้ดีขึ้นขนาดไหนก่อนนี้อาจจะดูแข็งๆหน่อย การขึ้นเกมยังยังต้องปรับจูน แต่ว่า ในลีกก็เลยได้ลงเล่นแค่ สิบสี่ นาที แต่วันนี้ผมว่ามันก็เป็นเกมที่เหมาะสมที่เราได้สลับตัวสำรองลงมาลองกันหน่อยว่าจะเป็นยังไง จริงๆกับผมอยากเห็นเป็นเมริโนนอร์กาดและกลางรุกอีกคนหนึ่งเลือกเอเซ่หรือโอเดกาดไปเลย ด้านบนก็มาเตียรี่มาดูเอเก้แล้วอาจจะเยเคเรสไปนะครับ เป็นภาพนี้ที่น่าจะสนุกเป็นสำรองอีกชุดหนึ่งที่ก็อยากดูเหมือนกันว่าฟอร์มการเล่นจะเป็นแบบไหน เมื่อมีการหมุนเวียนให้ได้เห็นหน่อย เพราะปีนี้เนี่ย สุดท้ายเดี๋ยวมันมีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ สำรองบางคนที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เนี่ยสุดท้ายมันต้องใช้ในช่วงเวลาสำคัญด้วยซ้ำนะครับ อินกาปีเย่มอสเกราทิมเบอร์ต้องเล่นเซนเตอร์แบบนี้เพราะฉะนั้นให้สำรองได้มีเวลาของตัวเองในการปรับจูนกับรูปแบบวิธีการของทีม ปรับจูนกับบรรยากาศเกมเนี่ยผมว่าก็ถือว่าสำคัญพอสมควรเออก็เป็นจุดที่น่าติดตามนะครับ กาเบรียลเชซุสอย่างเงี้ยผมก็อยากเห็นลงเล่นเออ อยากเห็นลงเล่นมากๆนะครับในการหมุนเวียนลงมา แต่ที่อยากเห็นเยเกเรสจากแหมอยากให้กลับมาจับจังหวะมีประตูสักหน่อย แล้วก็สุดสัปดาห์เกมเจอวูฟเนี่ยเป็นเกมที่เหมาะกับการเรียกความมั่นใจของเยเกเรสมากๆ และครึ่งหลังก็มีเวลาให้เชซุสลงมาก็จะยอดเยี่ยมนะในมุมของผมนะครับ ส่วนสถิติที่น่าสนใจในเกมนี้คู่นี้เจอกันครั้งแรกเลยนะครับอ่า แล้วก็คลับบรูชเนี่ยชนะเพียงแค่ครั้งเดียวนะในการเจอกับทีมจากอังกฤษ สิบแปด เกมหลังสุด แล้วสามเกมหลังสุดเนี่ยโดนระดับสามลูกหมดเออคือไม่ชอบเจอทีมอังกฤษ <laughs> ใช้คำนี้แล้วกัน ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเจอจากทีมทีมจากเบลเยียมเนี่ยเก้าเกมหลังสุดไม่แพ้เลย ชนะเจ็ดเสมอสองนะครับเอาละเออเออนะฮะล่าสุดที่เจอทีมจากเบลเยียมคือเจอสตองดาลีแอชนะครับในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ในยูโรปาลีกนะครับก็ในบ้านชนะ สี่ศูนย์ ไปเยือนเสมอสองประตูต่อสองนะครับอืม นะครับก็เอาเกมละ ก็ขอให้เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับเออเอาให้มันต่อเนื่อง ทำได้ดีต่อไปนะครับสำหรับอาร์เซนอลแต่อยากเห็นหมุนเวียนครับเพราะว่าเกมในลีกเราจำเป็นต้องมีสามคะแนนนะเกมเจอวูฟเนี่ยต้องเอาให้ชัวร์ชนะให้ขาด แล้วก็แน่นอนครับโอกาสกับแมนซิตี้ที่จะได้ช่องว่างเพิ่มก็ ก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้เราเตะก่อนด้วยถูกไหมเราเตะเสาร์ ซิตี้เตะวันอาทิตย์อ่านะเพราะฉะนั้นวันนี้สำรองต้องได้เรียกความมั่นใจ ตัวรุกต้องได้พัก อันนี้ผมว่าเป็นข้อสำคัญที่สุดเลยในการเจอคลับ บรูช แล้วก็เนี่ยอย่างกราเบรียลเชซุสให้ได้กลับลงมาหน่อย เพราะว่าเชซุสเนี่ยเขาก็เล่นได้ทั้งปีกแล้วก็กองหน้า อย่างปีกซ้ายนะทรอสซามีปัญหาอยู่ใช่ไหมครับ มาเตลลี่ดูเป็น super sub ที่ดีจะได้มีเชซุสไว้เลือกสลับในแต่ละเกม มาโดยเก้จะได้ประจำการฝั่งขวาไปเลย ก็มีหลายอย่างที่อยากเห็น ผมว่าโดยเฉพาะตรงกลางนะ อยากดูนอร์การ์ด เมริโน่เล่นด้วยกันมากเลยว่าจะเป็นแบบไหน กลางรุกเลือกเอาโอเดกาเอเซ่จะได้เห็นภาพว่าคนไหนเหมาะไม่เหมาะยังไงนะครับในภาพรวมที่อาร์เซนอลจะ มองกับภาพยาวๆนะฤดูกาลนี้นะครับแล้วคนไหนพักได้ก็อย่างที่เล่าไปแล้วว่าอยากเห็นประมาณไหนในการเจอกับคลับ บรูชค่ำคืนวันนี้นะครับแต่ละคนมองไงคอมเมนต์มาคืนนี้ได้ชนะเบียดเบียดเออโอเคไม่มีปัญหานะครับหรือว่าถ้าจะเสมอผมก็ยังไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าโอกาสเข้ารอบสูงมากแต่ถ้าใช้สำรองแล้วชนะได้ก็คือกำไรเลยแต่คืนนี้ก็ต้องนั่งดูหน่อย <laughs> ว่าเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะคอยอัปเดตทางเพจแล้วกันเพราะอย่างที่บอกไปมันมีโน้ตบุ๊กใหม่แล้วก็กล้องผมพอดีมันเป็น mirrorless แล้วมีขาด้วยก็ ยัดไปไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีน้องนั่งรถไปด้วยหลังจากไลฟ์ Got Gooner and Friends วันนี้นะครับแล้วก็ต้องขนของไป ร่วมส่งต่อความสุขนะครับก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาหลังจากงานเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูแล้วก็ไล่ขอบคุณแต่ละคนที่ร่วมส่งอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การเรียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีทั้งขนมอาอาหารไอศกรีมที่เราจะไปเลี้ยงน้องๆทั้งเจ็ดสิบคนที่โรงเรียนวัดเขายี่สารด้วยนะครับมีตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงป หกนะครับเราได้ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ร่วมกันและก็จะเป็นปีแรกที่ทำนะครับก็ชื่องานว่ารวมใจกูเนอร์สส่งต่อความสุขแล้วเดี๋ยวจะมีในทุกๆปีก็จะคัดเลือกแล้วก็ร่วมไปด้วยกันแบบนี้ตอนนี้ก็น่าจะมี สิบยี่สิบ คนที่ไปด้วยกันนะโหน่ารักมากๆส่วนผมเนี่ยเดี๋ยวผมไลฟ์ Got Gooner and Friends ค่ำนี้ที่เมนสแตนฝากไปดูด้วยนะครับหนึ่งทุ่ม ถึงประมาณสองทุ่มครึ่งก็จะมีผมพี่เบียร์สดแล้วก็น้องผักกาดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะเดินทางไปพักที่อัมพวาเลยจะได้ไม่ต้องตื่นเช้ามากวันพฤหัสเดินทางง่ายๆไปสิบเอ็ดโมงครึ่งที่โรงเรียนวัดเขายี่สารนะครับอำเภออัมพวาเห็นมีหลายคนทักมาอยู่สมุทรสงครามใครว่างมาเจอกันได้นะครับไม่ได้เอาของมาอะไรไม่เป็นไรมาช่วยแจกของให้น้องๆก็ได้มาช่วยตักไอติมส่งมอบให้น้องมาช่วยเอ่อเอาขนมมาให้น้องๆก็ได้ยินดีมากๆนะครับเรียนเชิญเรียนเชิญนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับก่อนเกมวันนี้นะครับส่วนหลังเกมเดี๋ยวก็ คุยกันในเพจแล้วกันแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์ก็กลับมามีคลิปเหมือนเดิมเช่นเดียวกับวันเสาร์ก็จะมีคลิปพรีวิวเกมเจอวูฟแล้วก็เช้าวันอาทิตย์ก็จะเป็นคลิปหลังเกมเจอวูฟนะครับเพราะว่าคืนวันเสาร์เนี่ยผมไปพากย์เกมอาร์เซนอลเจอวูฟกับพี่โทนนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมแคมเปญดีๆจาก Westlake ด้วยนะนะครับก็มีถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ Super S อี วี และก็ Super S ศูนย์ศูนย์เจ็ด เปลี่ยนครบสี่เส้นรับบัตรน้ำมันมูลค่าห้าร้อยบาทไปเลยนะครับแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามทั้งสองช่องทางของ Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนขอให้ชัยชนะเป็นของเราและนักเตะได้พักนะครับอาร์เซนอลจงเจริญสวัสดีทุกคนครับ
Odegaard! Oh yes! What a response from Arsenal!